สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกคนนะครับ พบกับช่องsuwit manasthaisongนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไฟไลฟ์สดนะครับ พร้อมกับขาตั้ง เมียผมสั่งซื้อมาจากใน TikTok สั่งซื้อมาแล้วก็ทดลองดูแล้ว ไม่ติดนะครับ ทำยังไงก็ไม่ติด ทักไปถามที่ร้านนะครับ ไม่มีคำว่าจะส่งคืนได้ไหม เคลมได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม ไม่มี มีแต่บอกว่าให้เราทดลองเสียบกับคอมพิวเตอร์ ทดลองเสียบกับนู่นนี่นั่น แต่ไม่ได้บอกว่าให้เปลี่ยนนะครับ ภรรยาผมก็จะเอาทิ้งนะครับ ผมเลยว่า เดี๋ยวมาลองดูซิ จะลองซ่อมดูว่าซ่อมได้ไหม ถ้าซ่อมไม่ได้ค่อยโยนทิ้งไปนะครับ ผมจะถอดเอาเฉพาะไฟก่อนนะครับ เพื่อความสะดวก ถ้ายังซ่อมไม่ได้ผมก็จะเอามาเป็นขาตั้งสำหรับถ่ายคลิปนะครับ ตัวยึดโทรศัพท์ก็ ต่อเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ แข็งแรงดีอยู่นะครับ ถ้าลองเสียบดูครับ กดสวิตช์ เงียบสนิท ไม่ติด ตรงนี้ก็จะเป็นฝาครอบนะครับ โอเค แกะออกมาแล้วด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเม็ด แอล อี ดี เรียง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 กันอยู่เนาะ บนแผง มีสี สีขาว สีส้ม แต่ละแผง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ แผง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้อต่อ สายไฟมีทั้งหมดห้าเส้นเลยนะ หนึ่ง สีขาว สีฟ้า สีเขียว สีชมพู แล้วก็สีดำ ดูจาก สายไฟก็ไม่ได้ขาดนะครับนี่ รอยตะกั่วตรงนี้ มีสายไฟห้าเส้น ตรงจุดบัตรกรีก็ ปกตินะ ไม่ได้ขาดไม่ได้หลุดแต่อย่างใด ด้านหลังก็ไม่มีอะไร โอเค ก็ ประกอบกลับเข้าไป ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหา มี ตรงสวิตช์ตรงนี้ โอ้ย อืม อืมทำไม นี่ไงสาเหตุ สายไฟที่มาจาก อะแดปเตอร์ก็มีสองเส้นนะครับ สีดำกับสีแดง จุดบัตรกรีนี่มันหลุด เดี๋ยวเราบัตรกรีเข้าไป ข้างนี้ก็เหมือนกับกำลังจะหลุดอยู่นั่นนะ เราก็จะแต้มตะกั่วเพิ่มเข้าไป ปึ๊บ เปิดสวิตช์ ปึ๊บ โอเค ใช้การได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับโหมดดู ปรับสีได้ ปรับสว่างได้ ปิดฝาครอบกลับเข้าไป เดี๋ยวเรามาทดสอบดูอีกสักรอบนะครับ ก็สามารถปรับโหมดต่างๆได้นะครับ โอเค สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องsuwit manasthaisongนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สำหรับใครที่สนใจไฟไลฟ์สดแบบนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ ใต้คลิปด้วยนะครับ ผมสั่งซื้อกันได้นะครับ